เห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
ไหนไหนพี่หมิวเอามาให้เพื่อนๆดูซิลูก
นี่
อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
เพื่อน
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
พี่หมิว
คะ
มีเพื่อนๆอยากเห็นรูปที่พี่หมิวไปทัศนศึกษามาว่า ไปถ่ายอะไรมาบ้าง ไปเที่ยวมา งั้นน้องมุกให้พี่หมิวเปิดให้ดูไหมน้องมุกอยากเห็นไหมลูก อยากเป็นอะไรกันเนี่ย ใกล้จะนอนแล้วนะคะ
เมืองเดินเลย
แต่เพื่อนๆก็แบบเรียกร้องไงอยากเห็นรูป
ใครเนี่ยเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
ไหนไหนพี่หมิวเอามาให้เพื่อนๆดูซิลูก
นี่
อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
เพื่อน
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ใช่ตอนนี้
กำลังขึ้นรถใช่ไหม
ใช่
แล้วมีรูปอะไรอีก รูปต่อไป อ๋อ ขึ้นรถเยอะมากนะคะ
นี่นะ
อันนี้ตอนขึ้นรถแล้วสะพานแขวนนี่นะ
ใช่มันสวยก็เลยถ่ายไว้
อ๋อ แล้วก็
นี่
อ๋อ อันนี้ก็อยู่บนรถอยู่นะคะ
ใช่
มีแอปแบล
นี่
อันนี้อะไรลูก หันมาให้เพื่อนๆดู
อันนี้การแสดงโชว์นก
อ๋อ
อันนี้ถ่าย
มีหลายโรงเรียนไหมตอนที่พี่หมิวไป
โหเยอะมาก
เหรอ แต่แม่เคยไปนานมากแล้วนะซาฟารีเวิลด์แบบ
อันนี้กำลังจะขึ้น อันนี้มันถ่ายไม่ชัดจริงๆเพราะว่ามันอันนี้มันจะเป็นนกสีขาวๆ
ตอน ไหน
แล้วมันก็จะอยู่บนบอลอะแล้วก็เรียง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 อย่างนี้
อ๋อมันเป็นตัวเล็ก แต่พี่หมิวอยู่ไกลก็เลยถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้ตอนปิดท้ายค่ะ
ไหน
นี่
อ๋อ โอเค เยอะมาก
จึ๊บ
อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด เพราะว่าพี่หมิวนั่งไกลนะ อันนี้ก็ถ่ายการแสดงมารวมๆว่างั้น
นี่ เราก็จะมีนกแก้วมาคอแบบเขียนอะไรยินดีแล้วก็มีนกตัวหนึ่งอ่ะ
เก่งใช่ไหมน้องเก่งเก่ง
ใช่
แล้วก็มีรูปอะไรอีกลูก
แล้วอันนี้กรงนก
ไหนนกอะไร
มันไม่ชัดหรอกมันมีนกสี
อ๋อเพราะว่าพี่หมิวถ่ายเองก็จะรีบๆใช่ป่ะ
น่ะ เพราะรีบเดินไง
ไหนแล้วมีรูปไหน
แล้วก็จะมีตัว
แม่ก็คิดว่าจะไปถ่ายแบบรูปเด็ดๆมา
เนี่ย แมวน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ
แมวน้ำ
แมวน้ำไหน
อันนี้ชัดหน่อยมันจะมองไกลๆมันจะดูชัดนะ
ไหน
เนี่ยมันห้องที่อยู่โฟกัส
ไหนอ่ะ
โอเค
ไหนแมวน้ำอยู่ไหน
นี่
เห็นไหม เห็นแมวน้ำตัวน้อยๆเหมือนตัวมด
แล้ว อันนี้ แล้วมันจะนี่อันนี้แมวน้ำนอนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง
ติด เห็นไหม
เพื่อนๆจะเห็นไหม
<laughs>
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่แม้
เห็น
ไหน
ว่าวันนั้นน่ะมีเพื่อนๆไปแบบหมิวหลายคนหลายโรงเรียน
ใช่
เพื่อนๆก็เลยอยากรู้ว่าพี่หมิวแบบได้รูปอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
นั่นไงมีตัวมารับด้วยนะ
แล้วก็
เดี๋ยวน้องมุกก็อยากไปเหมือนกันใช่ไหมลูก
มีตัวมารับด้วย
แล้วอันนี้การแสดงลิงอันนี้ถ่ายไปเฉย
นะ
ไหนลิงอ่ะ
นี่การแสดงลิงแต่เพื่อนๆคนไหนได้ไปก็อาจจะได้เห็นนะคะบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ๆนี่จนถึง เห็นหน้าพี่โปหก
อะไรอะไร
อันนี้เป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคือเขาจะให้เรานั่งรถบัสแล้วก็นั่งเข้าไปในกรง
อ๋ออันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ม้าลาย
ม้าลายนะคะ
อันนี้ถ่ายไปเลยรูปคือสำรองนะคะต้องไปทำรายงาน
อันนี้
อันนี้เป็นกวาง
จะเอารูปไปทำรายงาน กวาง
กวางอินเดีย
ครูบอกให้ถ่ายเผื่อไว้เฉยๆอันนี้ก็เป็นกวาง
อ๋อ
<laughs> แอบเสียโทรศัพท์
คือเราไปแล้วเราต้องแบบได้ความรู้กลับมา
อะไรอ่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นกวางแต่เป็นกวางสีขาว
ด้วย สนุกไหมลูกที่ไป
กวางเผือก
สนุก
กวางเผือก
ไม่ได้สนุกเพราะจะไปนี่หรอกนะสนุกเพื่อนั่งรถ
พอนั่งรถ
ไม่จริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นเลยอะ
แบบว่ามันสนุกสนานอยู่บนรถเพื่อนๆเยอะไหนแล้วมีอะไรอีก
อ้าว ทำไมเหมือน
แล้วก็มี
พี่หมิวนั่งชั้นสองอ่ะ
อือฮึ
ทำไมเหมือนกวาง
พี่หมิวนั่งรถชั้นสอง
ทำไมเหมือนกวางจะตัวใหญ่เท่ารถแล้วอ่ะ
อันนี้รูปอะไรโอ้ยนี่ตัวอะไรอะลูก
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะเหมือน
แม่
นี่ใครรู้ก็มาบอกได้นะคะตัวนี้ตัวอะไร
แม่ ทำไมเหมือนตัวนั้นจะเท่ารถแล้วอ่ะสูงจะเท่ารถแล้ว
เนาะนี่ก็ถ่ายเห็นทุกเพื่อนๆด้วยแล้วก็นก
อันนี้เป็นนก
สูงเหมือนจะอัน
อันนี้อะไรเอ่ยเสือ
เสือ
แม่อันนี้
โอ้
แม่เสือจะสูงเท่ารถแล้ว
อันนี้คือใกล้มากเลยนะ
ใช่
มันจะสูงเท่ารถแล้วอ่ะ
ถ่ายใกล้ไงลูก
อันนี้จะมีนี่ด้วย
อะไรอ่ะ กระบือนะคะ
<laughs>
หรือว่า
หรือว่าควายนั่นเอง
คออายอนะคะ
แอฟริกานะคะ
คออา คอวออายอควาย อันนี้อะไรลูก
อันนี้เป็นกวาง
กวา ง
เฮ้ยมันมีตัว
กวาง
มิว
หนึ่งอะตัวนี้สวยมากเขามันแบบ
เหรอเออเขามันสวยอ่ะเนี่ยแม่เห็นอยู่น้อง
ไหนอะ
มันเป็นหยิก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 
โมเห็นไหม เนี่ยเออ
อันนี้เป็นหมีขอโทษนะคะอันนี้เป็นหมีควาย
แจ๋วแจ๋ว เอออันนี้หมีควาย
หมีกระบือนะคะ
หมีควายค่ะ
<laughs>
ตัวใหญ่มาก
ใช่เพราะว่ามันตัวสีดำ
มันมีแบบว่าสัตว์วิ่งตามรถไหมตอนไปดู
แม่
มันจะมีอ่ะมันเหมือนจะขออาหารอ่ะ
อ๋อ
นี่แล้วก็จะอันนี้จะเป็นควายแอฟริกานี่เขาปล่อยไม่ได้เพราะอย่าง
เขามันแปลกเนาะ
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันอาจจะไปชนรถได้ไง
อ๋อเขาก็เลยขังไว้ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ามันอาจจะดุก็ได้ใช่ไหม
แล้ว หมดแล้ว
อ๋อมีเท่านี้นะคะที่พี่หมิวไปมา
แต่
เก็บภาพมาไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเหนื่อยด้วยนะคะร้อน
ใช่เพราะว่าเขารีบเดินกันอ่ะ
อ๋อก็คือต้องไปตามเพื่อนๆเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะ
พี่หมิว ทำไมสัตว์อะไร ทำไมสัตว์พวกนี้ทำไมมันสูงเท่ารถแล้วอ่ะ
มันไม่ได้สูงแล้วนะพี่หมิวสูง
แต่เราถ่ายแบบใกล้ไงลูกซูมไงแล้วน้องมุกจะได้ไปเมื่อไหร่คะปออะไรโรงเรียนน้องมุก
ใช่
อืม
น่าจะเป็นปออะไรตอนนั้นที่พี่เน่ไป
มสี่
ป.4เหรอคะ
ไม่ใช่
ปออะไรคะ
มสามมั้ง
ป.3มั้งอ่ะไหมลูก
นี่ไงนี่ไงมันมีรูปนี่นี่นี่เพื่อนถ่ายได้ชัดกว่า
นายแล้วมีรูปอะไรอีกนะ
นี่อันนี้ของเพื่อน
อุ้ยอันนี้แจ๋วมากอ่ะ
อะไรอะแม่
เพื่อนอันนี
นี่รูปอะไรอ่ะลูก
้โทรศัพท์เพื่อนนี่โทรศัพท์
อุ้ยแจม
อันนี้โทรศัพท์เซเว่นนะเนี่ยของพี่หมิวโทรศัพท์
เหรอ
อะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ห่มิวก็จะได้
นี
อะไร
ถอยใหม่แล้ว
อันนี้มีรูปนี้
ประวานเนาะ
แจ่มมากอ่ะ
โอ้
แนวน้ำเอาไว้นี่ไหนดูดิ
อันนี้เป็นนกอันนี้
นี่นะคะภาพที่พี่หมิวได้ไปมา
อันนี้คือ มันเป็นเหมือนอนุบาลกำลังเลี้ยงนกอ่ะ
อ๋อเป็นอนุบาล
อันนี้นกแก้ว
การเพาะพันธุ์อะไรอย่างงี้ป่ะลูก
ใช่ค่ะ
อุ้ยเยอะมากนะคะนี่ที่เป็นของ
มันมีอีกนะ
เพื่อนพี่หมิวถ่ายมาได้นะอันนี้ก็เปิด Facebook ดู
หมดแล้วน่ากลัว
หมดแล้วเนาะโอเค แล้วครั้งนี้ที่พี่หมิวไปได้ความรู้อะไรมาบ้างลูก
คือมันสนุกนะคะได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ได้แบบได้รู้ว่ามันเกิดเจริญเติบโตมาตั้งแต่แรกเป็นยังไงบ้างคือแบบสนุกมาก
อ๋อแล้วก็ได้ดูการแสดงด้วยเนาะ
ใช่แล้วคราวนี้เนี่ยมันมีสัตว์มาใหม่มันจะเป็นเหมือนสิงโตทะเลตัวใหญ่มากนะไม่ได้เวอร์นะคะคือแบบตัวใหญ่เท่าบ้านเราแล้วแบบเสียงมัน
ตัวใหญ่เจ้าบ้านเราด้วยนะคะ
จริงๆแล้วกรงมันสวยมากนะคะมีเป็นเหมือนเรือแล้วก็มันว่ายน้ำน่ารัก
แม่ตัวใหญ่กว่ารถไหมอ่ะ
คือเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปเพราะถ่ายรูปไม่ทันจริงๆนะ
ไม่อ่ะ
อ๋อ โอเคค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะมีโอกาสได้ไปก็ลองไปดูเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการแสดงใหม่มันจะมีการแสดงเหมือนเป็นเหมือนวาฬ สีขาวๆก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอตัวไปนอนด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบายน้องบ๊ายบายยังลูก
ย บ๊ายบายน้ำมุกง่วงนอน